ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษาในรอบ 6 เดือน สู่โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 สภาพบริบททั่วไป โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร เป็นโรงเรียนที่มีอาคารที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม โดยการนำของนายสมศรีหลงชิน ผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายสมศรีหลงชิน เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 30 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2509 ภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา ถือเป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจคิดดีทำดี ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการมาตั้งแต่อายุ 24 ปี เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2533 อัตราเงินเดือน 4,020 บาท ได้เริ่มเข้าสู่ตำแหน่งสายผู้บริหารสถานศึกษาเริ่มแรก เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ที่โรงเรียนบ้านแต้ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ และได้เลื่อนวิทยาฐานะ เป็นผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ หรือผอ.คุณภาพ เมื่อปีพุทธศักราช 2545 ในวันที่ 4 ตุลาคม 2548 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร ถึงปัจจุบันเป็นเวลา 16 ปี นายสมศรีหลงชิน รับราชการครูมาแล้ว 31 ปี ดำรงตำแหน่งครูผู้สอน 8 ปี 11 เดือน ดำรงตำแหน่งสายผู้บริหารสถานศึกษา 22 ปี ปัจจุบันรับเงินเดือนในอัตรา 65,560 บาท นายสมศรีหลงชิน ถือเป็นผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละ ภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ตามนโยบาย To be the first เพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล บังเกิดแก่ผลทางราชการ เป้าหมายหลักคือ คุณภาพและการศึกษาของผู้เรียนทุกระดับชั้น ภายใต้การบริหารงาน 4 หลักของโรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคลากร งานบริหารงบประมาณ งานบริหารทั่วไป โดยยึดหลักการบริหารภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 Model 4P ดอนแรด School และการบูรณาการหลักการบริหาร 4P Product Price Place และ Promotion SBM School Based Management และการบริหารแบบ PDCA Plan Do Check Action การบูรณาการตามสถานการณ์ประสานงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา นายสมศรี หลงชิน ได้ประชุมอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน ตามนโยบายโครงการต่างๆ คือ การประชุมคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 เป็นเจ้าภาพสถานที่ประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี 3 เมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2564 เป็นคณะกรรมการแปรยติงบประมาณ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรด เป็นประธานประชุมคณะกรรมการตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอนแรด เมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2564 เป็นประธานคณะกรรมการออกแบบนิเทศโรงเรียนระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กันยายน พุทธศักราช 2564 โดยมีผลงานการพัฒนา 4 งานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ในด้านวิชาการ โรงเรียนผ่านการประเมินสมศรอบ 4 ได้รับระดับดีทุกมาตรฐาน ทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการสอนออนไลน์ช่วงการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ในรูปแบบ Google Meet Facebook Line และใบงาน โรงเรียนรับการนิเทศจากคณะกรรมการสพป.สุรินทร์เขต 2 เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 ในด้านงานบุคลากรได้ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากร ให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกคน ได้รับแต่งตั้งจากกตปน.สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสายผู้บริหารสถานศึกษาของรัฐ เป็นประธานคณะกรรมการตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอนแรดสมัยที่ 2 เน้นให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามี ID Plan ทุกคน ให้คณะครูผ่านการประชุมปฏิบัติการ ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตออนไลน์ Zoom Cloud Meeting ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ส่งเสริมให้คณะครูผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 15 ชั่วโมง ในด้านงานงบประมาณ มีการจำหน่ายบัตรการกุศลระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา ได้เงิน 300,900 บาท ได้รับการจัดสรรงบประมาณซื้อสื่อและวัสดุคิดวิเคราะห์ ระดับก่อนประถมศึกษาได้รับงบประมาณมา 58,600 บาท ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการเศรษฐกิจพอเพียง จากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรด 10,000 บาท ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการอบรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ในสถานศึกษาจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรด 5,000 บาท ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม คนดีศรีดอนแรด จากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรดจำนวน 5,000 บาท ได้รับงบประมาณปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าเป็นเงิน 300,000 บาท จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์สนามเด็กเล่นมูลค่า 45,000 บาท ในด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร มีการปรับปรุงต่อเติมเทพื้น มุงหลังคาอาคารหนึ่ง รวมงบประมาณ 15,000 บาท ได้ปรับปรุงพัฒนาบริบทอาคารสถานที่ของโรงเรียน ให้สะอาดปลอดภัยเป็นปัจจุบันและทันสมัย ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ อุดมการณ์การทำงาน คิดดีทำดี บนพื้นฐานแห่งความถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมายประเพณีสังคมและวัฒนธรรม ขอขอบพระคุณครับ